สับปะรด
เราจะเดินไปทำอะไรมัน
ฮะ
มันไกลไกล
สวยดี
ลูกก็ตากแดด
เอาทางนั้นกลับ
เฮ้ย เสียใจ
ให้หนูลงไปยืนในทะเลไหมให้หลงถ่ายให้หน่อย
หืม
มีที่ล้างเท้าให้ไหม
ไม่มี อืม เดี๋ยว ไปเถอะไป <laughs> โอ้โหดูลูกหลบหน้าหลบตานะ
ไปกลับเถอะ
ฮะ
กลับละขี้เกียจเดินละ
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจเดินละ
เอาดิ
ไปแล้วนะ
ไม่ไปอ่ะไม่ไปจริงอ่ะ
ไปจริงก็ได้
ไม่เหอะอย่าไปเลย
เอา อะไรกันแน่
แดดมันร้อน แดดร้อน
ดูดิหลงดูดิสวยไหม
ก็สวยอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอกจะได้เห็นแล้ว
ได้มาพอใจแล้วใช่ไหมเนี่ย ให้ลูกโตกว่านี้หน่อยพามาเล่นน้ำเล่นน้ำไม่ได้
ให้ลูกตัวนี้พามาเล่นน้ำใช่ไหมคะ
เออ
ป๊าป๊าพามาเล่นน้ำนะ
ตอนนี้เล่นน้ำ
โอเคไหมคะ โอเคโอเค โอเค โอเคโอเค เลียจมูกหนู
อืมเอาละ
ลูกสาวเลียจมูกหนูอ่ะ
เอาแล้วนะแค่นี้นะ
โอเค
โอเคนะ